เหนือกว่าทุกจินตนาการ เพราะนี่คือความสมบูรณ์แบบที่คุณสัมผัสได้จริง มาสด้า 3 ใหม่ ยนตรกรรมดีไซน์หรูที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ เพื่อความมั่นใจในการขับขี่และความเร้าใจที่เหนือกว่า
Skyactiv Vehicle Dynamics Skyactiv Vehicle Dynamics อีกขั้นของเทคโนโลยี Skyactiv ครั้งแรกที่ประสานการทำงานของรถทั้งคันตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ โครงสร้างตัวถัง ไปจนถึงช่วงล่าง ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และสิ่งสำคัญที่ทำให้รถ Mazda มีสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ก็คือ G-Vectoring Control เทคโนโลยีตัวแรกภายใต้ชุดเทคโนโลยี Skyactiv Vehicle Dynamics
G-Vectoring Control คือระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะ เป็นนวัตกรรมล่าสุดจาก Mazda เพื่อให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันของคนกับรถ สมบูรณ์ยิ่งขึ้น G-Vectoring Control จะทำงานโดยประมวลผลจากการบังคับพวงมาลัยของผู้ขับขี่ ความเร็วของรถ รวมถึงน้ำหนักของเท้าที่กดลงบนแป้นคันเร่ง จากนั้นระบบจะควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์ และเกิดการถ่ายน้ำหนักที่เหมาะสมไปสู่แต่ละล้อ ทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ควบคุมได้แม่นยำในทุกสถานการณ์ เมื่อรถเริ่มเข้าโค้ง เครื่องยนต์จะลดแรงบิดลงเล็กน้อย ให้เหมาะสมกับลักษณะของโค้ง ทำให้น้ำหนักของตัวรถถูกถ่ายมายังล้อหน้า ซึ่งเป็นล้อที่ใช้ในการควบคุมรถ ส่งผลให้ล้อหน้ายึดเกาะถนนมากขึ้น เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ สมดุล เมื่อรถอยู่ในระหว่างโค้ง G-Vectoring Control จะควบคุมการถ่ายน้ำหนักของตัวรถให้อยู่ในสภาวะสมดุลทั้งหน้าและหลัง ส่งผลให้การแก้พวงมาลัยในโค้งนั้น เกิดขึ้นน้อยที่สุด และเมื่อรถออกจากโค้ง เครื่องยนต์จะปรับให้แรงบิดกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ ทำให้น้ำหนักของตัวรถถูกถ่ายไปยังล้อหลัง เพื่อให้รถวิ่งออกจากโค้งได้อย่างมีเสถียรภาพ G-Vectoring Control นับเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อถ่ายทอดปรัชญาความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนกับรถ หรือจินบะอิไตของ Mazda
และทั้งหมดนี้ก็คือประสิทธิภาพอันเหนือชั้นของ G-Vectoring Control เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Mazda ให้คุณรู้สึกเร้าใจในการขับขี่อย่างแท้จริง เพราะชีวิตที่พุ่งทะยานไปกับรถที่ใช่ มันสนุกเร้าใจไม่รู้จบ
Adaptive LED Headlamps Adaptive LED Headlamps ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน และป้องกันแสงไฟจากรถคุณ ไม่ให้เข้าตาผู้ขับรถคันอื่น ระบบไฟหน้าประกอบด้วยหลอดไฟ LED เรียงเป็นแถว โดยแต่ละดวงจะส่องสว่างในแต่ละพื้นที่ของถนน ในขณะที่ระดับความสูงของแสงไฟจะขึ้นอยู่กับความเร็วของรถ และยังมีไฟ LED ที่ทำหน้าที่เป็นไฟต่ำส่องสว่างในมุมที่กว้างขึ้น Adaptive LED Headlamps ช่วยให้คุณขับรถด้วยไฟสูงได้อย่างต่อเนื่อง โดยแสงไม่เข้าตาผู้ขับรถคันอื่น ระบบจะทำงานเมื่อคุณปรับไฟหน้าไปที่ออโต้และผลักก้านไฟไปที่ตำแหน่งไฟสูง กล้องเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะตรวจจับสภาพถนน และปรับไฟหน้าให้สูงหรือต่ำให้เหมาะสมกับการขับขี่ เมื่อมีรถอยู่ด้านหน้า ระบบจะตรวจจับตำแหน่งและระยะห่าง โดยไฟ LED ในตำแหน่งที่ส่องไปยังรถคันหน้าจะดับลง เมื่อขับที่ความเร็วเกิน 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจะปรับเป็นไฟสูงอัตโนมัติ เพื่อทัศนวิสัยที่ดี หากมีรถสวนมา ระบบจะปิดไฟ LED ดวงที่ส่องไปรบกวนโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณขับรถที่ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบไฟต่ำจะส่องสว่างในมุมที่กว้างขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ช่วยให้คุณไม่ต้องปรับไฟหน้าเอง ทำให้มีสมาธิ และเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน Adaptive LED Headlamps หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Mazda Radar Cruise Control Mazda Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมปรับระยะห่างที่ปลอดภัยจากรถคันหน้า ในขณะที่รถวิ่งด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ระบบจะทำงานโดยใช้เรดาร์ตรวจจับรถที่อยู่ด้านหน้า หากพบรถคันหน้าที่วิ่งช้ากว่า ระบบจะปรับลดความเร็วตามความเร็วของรถคันหน้า และรักษาระยะห่างที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติ โดยผู้ขับสามารถปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้จากสวิตช์ที่พวงมาลัย ทั้งนี้ระบบจะกลับไปใช้ความเร็วเดิมที่กำหนดไว้โดยอัตโนมัติ เมื่อรถคันหน้าทิ้งห่างออกไป หรือเมื่อไม่มีรถอยู่ด้านหน้า Mazda Radar Cruise Control หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Smart Brake Support Smart Brake Support ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบจะทำงานเมื่อขับด้วยความเร็วมากกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ที่ด้านหน้าของตัวรถจะตรวจจับระยะห่างระหว่างรถของคุณและรถคันหน้า เมื่อระบบตรวจจับและพบว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ระบบจะส่งสัญญาณและเสียงเตือนอย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่ผู้ขับไม่ได้เหยียบเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงการชน ระบบจะทำการเบรกโดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ในกรณีที่ผู้ขับเหยียบเบรก ระบบ Smart Brake Support จะช่วยให้เบรกทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการชน Smart Brake Support หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Smart City Brake Support Smart City Brake Support ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ ช่วยป้องกันหรือลดแรงกระแทกจากการชน Smart City Brake Support จะทำงานเมื่อรถขับเคลื่อนไปด้านหน้า ด้วยความเร็ว 4-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบนกระจกหน้า สามารถตรวจพบรถคันหน้าได้ในระยะ 6 เมตร เมื่อตรวจพบว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการชน เนื่องจากผู้ขับไม่เบรกรถ ระบบจะช่วยหยุดรถ เพื่อลดโอกาสการชนรถคันหน้า Smart City Brake Support หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Lane Keep Assist System Lane Keep Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบจะทำงานร่วมกับ Lane Departure Warning System หรือระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ Lane Keep Assist System ทำงานโดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งของรถเมื่อรถวิ่งที่ความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล้องเซ็นเซอร์หน้าจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนและความโค้งของถนน ส่วนเซ็นเซอร์อื่น ๆ จะตรวจจับความเร็ว การโยนตัวของรถ และการบังคับของพวงมาลัย ระบบจะประมวลผลการขับ และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กลางเลน ช่วยให้การขับรถระยะทางไกล สะดวกสบายยิ่งขึ้น ในกรณีที่รถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบจะส่งสัญญาณเตือน หรือเตือนโดยการสั่นที่พวงมาลัย และช่วยปรับทิศทางพวงมาลัยให้รถกลับเข้าสู่เลน ที่สำคัญคือ ระบบสามารถแยกแยะการเปลี่ยนเลนแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจได้ Lane Keep Assist System หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Lane Departure Warning System Lane Departure Warning System ระบบสัญญาณเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกจากเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบนี้จะทำงานเมื่อรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่า 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล้องที่ติดตั้งบนกระจกรถจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนบนถนน เมื่อตัวรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบจะส่งสัญญาณไฟกระพริบบนหน้าปัด พร้อมส่งเสียงเตือนดังขึ้นจากด้านที่รถเบี่ยงออกนอกเลน ในกรณีที่มีการเปิดไฟสัญญาณเพื่อเปลี่ยนเลน ระบบจะทราบว่าผู้ขับขี่ตั้งใจเปลี่ยนเลน และจะไม่ส่งสัญญาณเตือน Lane Departure Warning System หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Advanced Blind Spot Monitoring Advanced Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Advanced Blind Spot Monitoring ใช้เรดาร์ที่ด้านหลังของตัวรถ เพื่อตรวจจับสัญญาณของรถคันอื่น ที่อยู่ในบริเวณจุดอับสายตา ระบบจะส่งสัญญาณไฟเตือนที่กระจกมองข้าง เมื่อมีรถคันอื่นอยู่ในจุดอับสายตา เมื่อคุณเปิดสัญญาณไฟเพื่อเปลี่ยนเลน ในขณะที่มีรถคันอื่นอยู่ในจุดอับสายตา ระบบจะส่งเสียงสัญญาณ พร้อมไฟกระพริบเตือนที่กระจกมองข้าง Advanced Blind Spot Monitoring หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Smart City Brake Support Reverse Smart City Brake Support Reverse ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบจะทำงานเมื่อขับรถถอยหลังด้วยความเร็วที่ 2-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซ็นเซอร์ที่กันชนหลังจะตรวจจับวัตถุด้านหลังของรถ หากระบบตรวจสอบแล้วว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการชนได้ จะมีเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น และรถจะถูกเบรกโดยอัตโนมัติ ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงจากการชน Smart City Brake Support Reverse หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Rear Cross Traffic Alert Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบใช้เรดาร์ด้านหลังรถในการจับสัญญาณรถคันอื่นที่วิ่งเข้าหารถจากทั้งสองข้าง ในขณะที่รถกำลังถอยหลัง เมื่อมีรถคันอื่นวิ่งผ่านจากด้านหลังรถ ระบบจะส่งสัญญาณเสียงเตือน พร้อมกับไฟกระพริบเตือนที่กระจกมองข้าง Rear Cross Traffic Alert หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Driver Attention Alert Driver Attention Alert ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับทางไกล โดยสังเกตพฤติกรรมและสมาธิในการขับขี่ ระบบจะทำงานเมื่อขับที่ความเร็วมากกว่า 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลานานเกิน 20 นาที โดยระบบจะเรียนรู้พฤติกรรมการขับของผู้ขับขี่ กล้องเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะประมวลผลระยะห่างของเส้นถนน รวมถึงมุมหักเลี้ยวของพวงมาลัย ความเร็ว และระยะเวลาในการขับขี่ ถ้าพบความผิดปกติของพฤติกรรมการขับขี่ หรือขับขี่ติดต่อกันนานเกิน 2 ชั่วโมง ระบบจะแนะนำให้หยุดพัก Driver Attention Alert หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Activsense จาก Mazda Premium Interior Design สัมผัสความหรูในห้องโดยสารสไตล์สปอร์ตพรีเมียม ต่อติดโลกโซเชียลได้ตลอดทางด้วย MZD Connect ให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนนด้วย Active Driving Display พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ห้องโดยสารดีไซน์พรีเมียม เพื่อความเร้าใจในการขับขี่อย่างแท้จริง ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่จินตนาการ Mazda 3 ใหม่
Mazda.